สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ท่านเจ้าคุณหมูเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมศพบำเพ็ญกุศลแด่คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาถนนท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ พระราชพัฒนสุนทรหรือท่านเจ้าคุณหมูเจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหาร เป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมศพบำเพ็ญกุศลแก่คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม อดีตประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ อดีตหัวหน้ากลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า โดยมีนางสาวอรวรรณ ชินศรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรปราการ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิม นายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง จุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรม นางวันดีเชยนาค นายกเทศมนตรีตำบลบางบ่อ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าเครื่องตั้งผู้วายชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภา จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 6 อำเภอ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ สมาคมคนพิการจังหวัดสมุทรปราการ สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค กลุ่มผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า สมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าพัฒนาสำโรงเหนือ และพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมในพิธี โดยมีนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ น้องเพลงชนธิดาสวเหม นางประภาพรอัศวเหม นายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ น้องพิมพ์อัศวเหม และคณะผู้บริหารสมาชิกสภาอบจสมุทรปราการ สมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ ร่วมให้การต้อนรับโดยบรรยากาศบริเวณหน้าบ้านขาวได้มีการนำภาพถ่ายในอิริยาบถต่างๆ ของคุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ครั้งยังมีชีวิตอยู่มาตั้งแสดงภายใต้ชื่อมองมุมไหนก็หัวใจเดียวกัน เพื่อให้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานได้ชม และถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย
บางโปรงท่านรองชโยดมนาคประสินรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงพร้อมด้วยท่านสมาชิกองค์การบริหารสุดท้ายรองนายกเทศมนตรีเมืองแพร่กษาใหม่ ท่านวชิรเชษฐ์รุ่งธวัฒน์วงศ์นายกเทศบาลตำบลเทพารักษ์ค่ะและ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะที่ได้กรุณาเดินทางมาร่วมแสดงความ
นั้นก็ยังมีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครสมุทรปราการครับนำโดยท่านประภาพร อัศวเหมนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ และก็ท่านรองนายกเทศมนตรี
ครับสวัสดีครับผมในนาม นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ผลงานของท่านสมสวัสดิ์ที่ทิ้งเอาไว้ ในจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่ง <coughs> หลายๆท่านก็คงเห็นหอชมเมืองที่เป็น เกียรติ ยิ่งของสมุทรปราการ และก็เป็นที่แหล่งท่องเที่ยว มีไม่กี่จังหวัดที่จะมีหอชมเมืองสูงระดับ 179 เมตรนะฮะ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นผลงานที่ท่านทิ้งเอาไว้ชั่วลูกชั่วหลาน เราในฐานะคนสมุทรปราการเราก็ดีใจ ที่ใครมาสมุทรปราการและพูดถึงหอชมเมือง และอีกหลายผลงานที่ท่านทำเอาไว้นะครับ ที่เรายังไม่เป็นรูปธรรม ที่ยังมองไม่เห็นก็เช่นตลาดน้ำท้ายบ้าน ซึ่งท่านมองเห็นว่า ตลาดแหล่งนี้จะเป็นตลาดที่ละลายทรัพย์ก่อนที่คนจะกลับต่างประเทศ เพื่อมาละลายเงินดอลลาร์เงิน หยวน และถึงจะบินไปสู่ ประเทศ ของเขา สิ่งเหล่านี้ มันเป็นอะไรที่เรา น่าเสียดายนะครับที่ท่านยังจากไปก่อนที่ตลาด มันจะดำเนินตัวมันเองได้ มิฉะนั้นสมุทรปราการเราก็คงเป็นหนึ่ง ในประเทศไทย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ คนจังหวัดสมุทรปราการน่าจะ ดีใจถ้าเกิดตลาดอันนี้เกิดขึ้น แล้วก็จะมีโมโนเรลจากสมุทรปราการไปดอนไปสุวรรณภูมิ มันก็ทำให้การเดินทางใกล้ขึ้น แล้วก็ประชาชน มีหน้ามีตามากขึ้น นะได้หลายอย่างที่ท่านทิ้งเอาไว้ เราในฐานะประชาชนคนสมุทรปราการก็เสียดายผลงานที่ท่าน ทำต่อยังไม่แล้วเสร็จบางโครงการ แต่ที่แล้วเสร็จก็ขอให้หลาย ๆ ท่านที่มี อำนาจมีบารมีก็ช่วยสานต่อ ชาวสมุทรปราการจะได้มีความเจริญเทียบเท่า สุพรรณบุรี เทียบเท่าของท่านเนวินอยู่ ซึ่ง หลายๆอย่างก็ เราอยากเป็นเมืองปากน้ำที่เมืองน่าอยู่ เมืองปากน้ำเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าอยู่ที่น่าเที่ยว ลงจากสนามบินมาก็ใกล้นิดเดียวนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ